อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมเชื่อ โชต้าจะอยู่หงแดงไม่นาน รอย้ายไปอยู่ในทีมที่ดีกว่านี้ สตีเฟน ยูสตาคิโอ เชื่อว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างดิเอโกโชต้านั้น จะอยู่กับลิเวอร์พูลไม่นานนัก และจะย้ายไปเล่นในระดับที่สูงกว่า ดิเอโกโชต้าในวัย ยี่สิบสาม ปี ย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมทีมหงแดง ด้วยค่าตัวราวๆ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่เจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทันที โดยเขายิงให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองเมอร์ซีไซด์ไปแล้ว เจ็ด ประตู จากการลงเล่น สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกสำคัญในแนวรุกของเจอร์เก้นคล็อป โชต้านั้นยอมรับว่าตอนนี้เขาได้อยู่กับทีมที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของตนเองแล้ว อย่างไรก็ตามอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างยุสตาคิโอได้กล่าวว่า โชต้าเล่นให้กับทั้งปากอส แอตเลติโกมาดริด ปอร์โต และลิเวอร์พูล เขาทำงานหนักมากๆ ยูสตาคิโอกล่าวกับลาแวนกาเดีย เขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาก เป็นคนที่อุทิศตัวเองให้กับฟุตบอล เขาเล่นฟุตบอลเยอะมาก แต่เขาจะไม่อยู่ที่ลิเวอร์พูลไปตลอด เขาจะไปสูงกว่านั้นอย่างแน่นอน ผมเคยอยู่ในห้องแต่งตัวกับเขา เขาเป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ในช่วงเวลาที่แย่ๆ เขามีบุคลิกที่แข็งแกร่งมาก เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมาก และเขาสมควรแล้วที่จะมาอยู่ในจุดนี้ ส่วนทางด้านอดีตโค้ชของโชต้าเชื่อว่า โชต้าจะเป็นทายาทสืบทอดต่อจากโรนัลโด้ได้ ฮอร์เก้ ซิเมา อดีตโค้ชของดิเอโกโชต้าระบุ ตนเองเคยบอกตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วว่า ดิเอโกโชต้านั้นเก่งเข้าขั้นที่จะเป็นทายาทของคริสเตียโนโรนัลโด้ได้ พร้อมบอกว่าโชต้านั้นถึงขั้นเซฟบทความที่ตนเคยพูดแบบนั้นเอาไว้ด้วย ฮอร์เก้ ซิเมา อดีตโค้ชของดิเอโกโชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูล เปิดเผยว่าตนเองนั้นเคยมองว่าโชต้าเก่งพอที่จะเป็นทายาทของคริสเตียโนโรนัลโด ดาวยิงคนดังของวงการฟุตบอลโปรตุเกสได้ด้วยซ้ำ โชต้าเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับปรากอสเดเฟล่าทีมในโปรตุเกสเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเขาก็เคยได้ทำงานร่วมกับซิมเมา และดาวเตะเลือดฝอยทองรายนี้ก็ฉายแววโดดเด่น จนได้ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบหก ก่อนที่ล่าสุดเขาจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล และกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูจากการลงเล่น สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ โดยซีเมาได้ให้สัมภาษณ์กับ The Athletic สื่อกีฬาชั้นนำเอาไว้ว่า ไม่มีใครหรอกที่จะทำผลงานได้ดีแบบที่โชต้ากำลังทำอยู่ได้ในตอนนี้ โดยที่ไม่มีความทะเยอทะยานตามไปด้วย ตอนที่เขาเซ็นสัญญากับปอร์โตน่ะ ผมเคยให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ภาษาโปรตุเกสเอาไว้ว่า โชต้านี่แหละจะเป็นทายาทของคริสเตียโนโรนัลโด จริงอยู่ว่าในตอนนั้นแล้วมันถือเป็นการพูดที่อาจจะฟังดูใหญ่โตไปนิดหน่อย เพราะว่าโชต้าเพิ่งจะเล่นให้กับปากอสเท่านั้น และไม่เคยมีช่วงเวลาที่ดีกับแอตเลติโกมาดริดเลย ตอนที่โชต้าเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล ผมได้ส่งข้อความแสดงยินดีไปให้เขา ในอีก ห้า วินาทีต่อมา เขาตอบกลับมาด้วยลิงก์บทความอันเก่าที่ผมเขียนเอาไว้เกี่ยวกับเขาและโรนัลโด มันเป็นสิ่งแรกที่เขาส่งมาให้ผม เขาคงจะเก็บลิงก์นั้นเอาไว้ตั้งนานแล้วแน่ๆ มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ เขาไม่เคยลืมมันเลย ฮอเก้ซิมเมาอดีตโค้ชของดิเอโกโชต้าให้สัมภาษณ์ เคนนี่ดันกริดย้ำ ฟีร์มิโน่สุดสำคัญต่อหงส์ถึงแม้ว่าจะทำประตูได้น้อย เคนนี่ดันกริดตำนานของลิเวอร์พูลยกมือสนับสนุนโรเบโต ฟีร์มิโน่กองหน้าฟันขาวของทีมว่ายังคงเป็นคนสำคัญของทีมอยู่ ถึงแม้ว่าสถิติการยิงประตูจะน้อยมาก ขณะที่ดิเอโกโชต้าก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจยามที่ลงเล่นเป็นตัวสำรอง หัวหอกทีมชาติบราซิลนั้นตกเป็นเป้าในการวิจารณ์ว่าควรจะโดน drop ออกจากทีมแล้วให้ดิเอโกโชต้าลงสนามแทน เพราะว่าผลงานของฝ่ายหลังดูดีและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเมื่อได้รับโอกาส แต่ถึงกระนั้นทางด้านของเคนนี่ดันกริดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลก็กล่าวว่า ผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรเรื่องของฟีร์มิโน่หรอกนะ ฟีร์มิโน่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขามีการสัมผัสบอลชั้นยอดและทำงานหนักมาก เขาคอยช่วยส่งเสริมโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่เมื่อพวกเขาได้ลงสนามทั้งสามคน แน่นอนว่าพวกเขาทั้งสี่คนนั้นลงเล่นด้วยกันในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เล่นด้วยกันได้เป็นอย่างดีด้วยนะ ฟีร์มิโน่คือนักเตะที่สำคัญมากๆของลิเวอร์พูลเลยนะ สำหรับดิเอโกโชตาที่ลงมาแล้วยิงประตูได้อย่างอิสระและสร้างผลกระทบต่อเกมได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามแบบเต็มเกมนั้นทำให้เขามีประโยชน์ต่อทีมเป็นอย่างมาก มันสำคัญกับทั้งนักเตะและสโมสรเมื่อมีใครบางคนเข้ามาและปรับตัวได้โดยทันที ลองดูสิ่งที่เขาได้มาทำสิ เคนนี่ดันกริดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แฟนหงส์ใจชื้น เวอร์จิล ฟานไดค์สามารถลงซ้อมแบบเบาๆได้แล้ว เดลี่เมลสื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าว เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังของลิเวอร์พูลเริ่มซ้อมเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายแบบเบาๆได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะคืนสนามได้เร็วกว่ากำหนดหรือไม่ เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังคนเก่งของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เริ่มที่จะซ้อมเพื่อฟื้นฟูร่างกายแบบเบาๆแล้ว ตามรายงานของ Daily Mail สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี ฟานไดค์นั้นมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกจากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดที่ลิเวอร์พูลออกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน สองต่อสอง เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็เชื่อว่าเขานั้นจะต้องพักเป็นเวลานาน และในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดก็คืออาจจะไม่สามารถกลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้ได้เลย ทั้งนี้กองหลังชาวดัตช์ได้เข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าไปเรียบร้อยแล้ว และเขาก็เคยบอกเองว่าได้มีการกำหนดแผนการฟื้นฟูร่างกายกับผู้เชี่ยวชาญด้านหัวเข่าไปเรียบร้อย เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเองกลับมาหายโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และล่าสุด Daily Mail ก็บอกว่าฟานไดค์ได้เริ่มทำการซ้อมแบบเบาๆแล้ว โดยเป้าหมายหลักในตอนนี้คือการทำให้เขาเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการทำกายภาพบำบัดในระดับที่สอง ซึ่งจะเป็นระดับของการกายภาพบำบัดที่มีความเข้มข้นมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามมันยังไม่มีการเปิดเผยที่ชัดเจนว่าแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีจะสามารถกลับมาลงเล่นได้เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้กันหรือเปล่า สมาคมฟุตบอลอียิปต์เผย ซาลาห์และเอเลนี่เตรียมกลับอังกฤษแล้ว สมาคมฟุตบอลของประเทศอียิปต์ระบุ โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับโมฮัมเหม็ดเอเลนี่ได้รับไฟเขียวให้กลับมาที่อังกฤษแล้ว ถึงแม้ว่าไม่นานมานี้จะตรวจพบว่าพวกเขาติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตาม โดยทั้งคู่จะเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์เอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่เสี่ยงแพร่เชื้อให้กับคนอื่น ซาลาห์นั้นถูกตรวจพบว่าติดเชื้อเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเขาอาจจะติดเชื้อจากการไปร่วมงานแต่งของน้องชาย ส่วนเอลเนนี่นั้นมีการเปิดเผยว่าเขาติดเชื้อในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกรณีของซาร่านั้นไม่นานมานี้ที่เข้ารับการตรวจอีกครั้ง แต่ผลตรวจของเขาก็ยังคงเป็นบวก ทำให้ตอนแรกเป็นที่เชื่อกันว่าเขาอาจจะต้องอยู่ในอียิปต์ต่อไปอีกสักพักหนึ่ง โดยแถลงการของสมาคมฟุตบอลอียิปต์ได้เปิดเผยว่า หลังจากที่ได้มีการประสานงานกันระหว่างสมาคมฟุตบอลอียิปต์กับลิเวอร์พูล มีการตกลงกันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับโมฮัมเหม็ดเอเลนี่นั้น จะเดินทางจากสนามบินฮูกาดาด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์เอาไว้ โดยหวังว่าจะช่วยให้พวกเขาหายติดเชื้อเร็วๆนี้ และสามารถกลับไปช่วยต้นสังกัดของพวกเขาได้ สมาคมฟุตบอลอียิปต์ได้ติดต่อประสานงานกับทั้งสองสโมสรอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ที่ทั้งคู่ติดเชื้อไวรัส โดยทั้งคู่มีผลตรวจเป็นบวกในตอนที่รับการตรวจในวันนี้ โดยเป็นที่เชื่อกันว่าในตอนที่ทั้งคู่เดินทางกลับมาที่อังกฤษนั้น ทั้งคู่จะต้องเข้ารับการตรวจกันอีกครั้ง ก่อนที่จะเข้าสู่การกักตัวโดยทันที โดยกฎของพรีเมียร์ลีกระบุว่า นักเตะคนไหนก็ตามที่ในตอนแรกถูกตรวจว่าติดเชื้อ จำเป็นจะต้องกักตัวเอง สิบ วัน ก่อนที่จะเข้ารับการตรวจอีกรอบ ซึ่งหากผลตรวจอีกรอบเป็นลบแล้วล่ะก็ แข้งคนนั้นก็สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ขณะที่มาตรการของอังกฤษบอกว่านักกีฬาชื่อดังที่เดินทางเข้าประเทศของพวกเขา ไม่จำเป็นต้องกักตัวถึง สอง สัปดาห์เหมือนประชาชนทั่วไป แต่ก็มีข้อแม้ด้วยว่านักกีฬาคนนั้นต้องปฏิบัติตัวอยู่ภายในกรอบเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด ก่อนที่จะกลับเข้ามาสู่ประเทศ ซึ่งกรณีของซาร่านั้นอาจจะมีความยุ่งยากได้ เพราะว่าเขาไปร่วมงานปาร์ตี้ของน้องชายก่อนที่จะติดเชื้อนั่นเอง เจอเก้นคล็อปเผยฤดูกาลนี้จะมีกี่ทีมที่แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล เจอเก้นคล็อปยอดกุนซือของลิเวอร์พูลมองว่าโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นั้นยังคงเปิดกว้าง และสูสีกันแบบสุดๆ โดยเชื่อว่าจะมีถึง แปด สโมสร ที่มีโอกาสจะเบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมของเขา ตามรายงานของ โก ดอท คอม สื่อกีฬาชื่อดัง เจอเก้นคล็อปนั้นเตรียมนำแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันรั้งอยู่ในอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ โดยเจมี่เรดแนปตำนานแข้งหงแดงได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจอเก้นคล็อปว่าฤดูกาลนี้มีกี่ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ ซึ่งทางกุนซือชาวเยอรมนีได้ตอบว่า ผมคิดว่าอาจจะมีมากถึง แปด ทีมด้วยกัน โอกาสลุ้นแชมป์ยังคงเปิดกว้าง ซึ่งผมไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลย ไม่มีปัญหาแน่นอน นอกจากนี้เจอเก้นคล็อปยังมองว่าทีมที่จะคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้นั้น จะเก็บแต้มไม่ได้สูงเหมือนกับฤดูกาลหลังๆที่ผ่านมา ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ ช่วงนี้ผมไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าใครบางคนจะเก็บไม่ได้ถึง หนึ่งร้อย แต้มหรือประมาณนั้น สำหรับซีซั่นนี้นะเหรอ ที่แข่งกันน้อยกว่า สี่ สัปดาห์แต่จำนวนเกมเท่ากัน ผมไม่คิดว่าการเก็บมากกว่า หนึ่งร้อย แต้มจะเป็นไปได้ แม้แต่ แปดสิบเจ็ด แต้มยังดูห่างไกลเลยทีเดียว เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในฤดูกาลนี้มีทีมไหนที่จะมาเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลได้บ้าง และคิดว่าแชมป์ของฤดูกาลนี้จะทำได้กี่คะแนน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ